บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ปัญญาในธรรมนั้น ต้องอาศัย จิตที่บริสุทธิ์ โดยมีศีล เป็น ที่รองรับ หรือเป็นพื้น ท่านจึงเปรียบศีลเหมือนอย่างแผ่นดิน อันเป็น ที่ดำรงอยู่ ของสรรพสัตว์ในโลก และของสิ่งทั้งปวง ศีลเป็นเหมือนแผ่นดิน ก็เพราะเป็นที่รองรับกุศลธรรมทั้งหลาย จะต้องมีศีลเป็นแผ่นดินที่รองรับ กุศลธรรมทั้งหลาย จึงจะตั้งขึ้นได้ และ ก็ต้องมีสมาธิ อันทำจิตให้บริสุทธิ์ จากนิวรณ์ทั้งหลาย เป็นบาทของปัญญา คือเป็นเท้า ของปัญญา หากจะเปรียบเหมือนอย่างร่างกาย สมาธิก็เป็นส่วนเท้า อันเป็นที่ตั้งของลำตัวและศีรษะ ฉะนั้น จึงต้องมีสมาธิเท้า เป็นที่รองรับลำตัว คือสมาธิ คือปัญญา ต้องมีสมาธิเป็นเท้า เป็นที่รองรับลำตัวคือปัญญา เพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้น อันเป็นเหมือนอย่างศีรษะ ฉะนั้น ศีล สมาธิ ปัญญาทั้งสามนี้ กับทั้งวิมุตติอันเป็นส่วนผล จึงต้องอาศัยกัน เหมือนอย่างเป็นแผ่นดิน เป็นเท้า เป็นลำตัว เป็นศีรษะ การปฏิบัติ จึงต้องปฏิบัติ ให้มีศีลด้วยมีสมาธิด้วยมีปัญญาด้วย ประกอบกันไป และ ปัญญาในธรรมนั้นดังที่ได้กล่าวแล้ว ต้องอาศัยจิต ที่บริสุทธิ์ คือจิตที่เป็นสมาธิ ที่บริสุทธิ์จากนิวรณ์ทั้งหลาย จึงจะได้ปัญญาเห็นสัจธรรมธรรมะที่เป็นตัวความจริง อันสัจธรรมธรรมะที่เป็นตัวความจริงนี้ ก็มีหลายชั้น ที่เป็นความจริงทั่วๆไป ก็เป็นชั้นสามัญ ขึ้นมาเป็นความจริง เกี่ยวแก่ กรรมและผลของกรรม หรือเรียกเป็นคำสามัญว่า เกี่ยวแก่บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ต่างๆ ก็เป็นสัจจะคือความจริงที่ละเอียดเข้า สูงขึ้นเป็นความจริงที่เป็นอริยสัจจะ คือทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็เป็นความจริงที่ต้องใช้จิต อันเป็นสมาธิ สงบสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย เพ่งพินิจพิจารณา จึงจะมองเห็นได้ถนัด ฉะนั้น การทำสมาธิเพื่อทำจิตให้บริสุทธิ์ จากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงเป็นข้อที่ ผู้ต้องการปัญญาในธรรมพึงปฏิบัติ